สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะ ดิฉันก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำแนวคนยางนะคะ ที่สำหรับเอาไว้คนยางนะคะ นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้อะไรมั่งนะคะ ก็ใช้สิ่งที่มีอยู่ในสวนยางนี่แหละนะคะ อย่างแรกนะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวที่สุด นะ ตอนนี้นะ มันจะมี ก้านของใบยางนะคะ ที่มันร่วง นะ ที่มันร่วงลงมาเนาะ ก็เลือกก้านที่มันแข็งๆหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เกลื่อนเต็มพื้นเลยนะคะ มันจะมีอันอ่อนและอันแข็งนะคะ เราก็เลือกอันแข็งๆสักหน่อยนะคะ มันก็ไม่ถึงขั้นแข็งมาก ก็พอได้อยู่นะ เนี่ยค่ะได้แล้วนะคะ อย่างที่สอง นะคะ อย่างที่สองนี่ หายากหน่อยนะ เพราะว่า เวลาจะหานี่ไม่ค่อยจะเจอนะคะ แต่เวลาเจอนี่ไม่ได้หาก็เจอ นั่งตรงไหนก็เจอ นะคะ มันคือเมล็ด ยางพารา นะคะ เดี๋ยว พาเดินดูนะ เริ่มจาก ดูว่าต้นไหนที่มันมีผล ของปีที่แล้วนะคะ เอาผลของปีที่แล้วนี่แหละ นะคะ ว่าเมล็ดยางนี่กว่าที่มันจะผุเนี่ย ใช้เวลา เอ๊ะ หลายปีเลยนะ อืม เจอแล้ว อืม อันนี้ของกี่ปีไม่รู้ เอา เอามันแตก เอาอันที่มันงามๆหน่อย แล้วแหวกดูจะเจอไหมไม่แหวกกลัวตะขาบ นะคะ กลัวตะขาบ ค่ะก็ เดินดูนะคะ ถ้าจะเจอยากนะเนี่ย ค่ะก็ หายากพอสมควรเนาะ เพราะว่าใบแห้งเขาก็คลุมเอาไว้ อันนี้เพิ่งมันเพิ่งจะร่วงนะ เพิ่งจะร่วง แต่หาเมล็ดไม่เจอ นะคะ มันก็จะกระเด็นกระดอนไปทั่วเนาะ หาเมล็ดไม่เจอ โอ้ยยานตะขาบ เอาละค่ะ ตั้งใจหานิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาหาด้วยกันนะคะ หาด้วยกัน เห็นแต่เปลือก เมล็ดหาย เจอเนาะ จะเจอไหมเนาะโอ้ยไม่เจอ เวลาจะหานี่มันยากจริงๆ นี่ไง เหยียบเข้าแล้ว ค่ะเมื่อเจอแล้วนะคะ ถ้าเจออันใหม่มันยังไม่มีรู มันต้องมีรูด้วยนะ เราเอาเอาอะไรทิ่มมันก็ได้ นะ เดี๋ยวหาอีก มันต้องอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละ มันแตกแล้วมันจะกระเด็นไปไหนต้องอยู่ใกล้ๆเนี่ย เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะก็ หาได้แค่อันเดียวนะคะก็บทจะหาจริงๆก็อย่างที่บอกก็คือมันยากมากเลยกว่าจะหาเจอนะคะ อันเดียวก็ ก็ได้นะคะ ทีนี้นะคะก็ มันจะมีรูนะ มันมีสองด้านนะด้านก้นกับด้านหัวนะคะก็ เอามือแคะดูตรงนี้นะไม่รู้ด้านไหนอะ แคะดูมันจะมีรูเนี่ยถ้ามันแคะได้คือมันคือมันมีรูไงนะคะ เมล็ดที่มันร่วงนานแล้วนะคะมันก็จะมีรูให้เห็นเลยนะคะเพราะว่ามันผุมันผุเองนะส่วนเมล็ดที่ร่วงใหม่ๆเราก็ต้องหารูให้มันได้เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะมาเจอรูแล้วนะคะเรา ก็ เอาก้านเนี่ยมาหักเพราะว่าตรงนี้มันจะไม่ตรงนะคะ ฝั่งนี้มันก็จะใหญ่เกินใช่ไหมคะก็เอาฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้มันไม่ตรงใช่ไหมเราก็หักออกให้มันตรงนะคะ ถ้าเป็นก้านแห้งแล้วมันจะดีนะคะ เอามีดตัดนะคะเพื่อนๆแต่ดิฉันเนี่ยไม่มีมีดนะเดี๋ยวดิฉันจะเด็ดเอา ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ตรงแล้วค่ะก็นะคะแหย่เข้าไปในรูนะคะ ถ้าหากว่า มัน มันแหย่ไม่ได้เพื่อนๆต้องหาก้านใหม่หรือไม่ก็หาเม็ดเมล็ดใหม่นะคะให้มันเท่ากันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าไม่หาก้านก็หา เม็ดใหม่นะคะให้มันสมดุลกันนะคะอย่าให้มันหลวม เกินไปนะคะให้มันพอดีพอดีเพราะว่า เวลาที่เราคนยางนะคะมันจะจะหลุด นี่ก็คือหลวมนะเนี่ยมันก็หลวม ค่ะเอาพอดีพอดีแต่ก็พอใช้ได้นะอันนี้นะคะก็นี่ก็คน นะคะ ค่ะ ทำไว้หลายๆอันก็ได้เพื่อนๆเอาไว้เปลี่ยนนะคะ เสร็จแล้วค่ะก็นะคะก็ไม่ได้ทดลองคนให้ดูหรอกนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ